ยสร้างมาอยู่ จองเอาคู่มาใจ เอ้ย แล้วพอเป็นสาวพังไว้ใหญ่ขึ้นมา คะนิ่งสู่ แล้วผู้สิสู้ บ่มี จอย ขอเสียงทีมงานมากกว่าเนี่ยจ้า ย้อน
สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อีหลาวันมื้อนี้อีหลาสิไปเล่นอยู่ อุบลราชธานีนะคะ เมื่อคืนนี้ไปจังไหนผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่ ผู้ใดไปเบิ่งสถานที่จริงหนาเวทีแน่พี่น้อง อยู่ขอนแก่นนะคะ อีหลาเขาพับ โดนเลยเด้ค่ะบ่ใครเห็นบ่เห็นโดนแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ ปิดวงปีที่แล้วเนาะเพิ่นเดินสายปีก่อน ปีปีที่แล้วก็บ่ใครได้เข้าปานใดปีก่อนน่ะ ปีปีก่อนหน้านี้เพิ่นเดินสายนี่พับ แม่บัวก็นำเบิ่งสุคืนค่ะ แต่เมื่อคืนนี้แบบ เอาอยู่อีหลีค่ะ พี่น้องมัน ก็ยินดีด้วยกับใครที่อยู่ใกล้ขอนแก่นเนาะได้ไปเบิง ได้ไปเบิงบรรยากาศ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาในคลิปเพิ่นว่าบางคนกับเพิ่นก็บอกว่าไม่เสียใจเลยที่ไปว่าซั่น อัน มันว่าซั่นมันมากอีหลาเอาอยู่ซั่นเพลงแต่ละเพลงกับสคริปต์แบบโจโจะทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้อีหลาใหญ่ขึ้นแล้ว รู้ความแล้วนะคะ ใหญ่โตแล้วโตเป็นสาวแล้วจะสิบเก้าปีเต็มแล้วเนาะ เฮาก่อนอื่นกะขอแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ที่เพิ่นได้สปอนเซอร์รายใหญ่เข้ามาค่ะพ่อโจเพิ่นโพสต์ พ่อโจโพสต์ลง เฟซบุ๊ก โจยมนินทร์นะคะ อัน เอ็ม ร้อยห้าสิบ เพิ่นก็เป็นสปอนเซอร์ หลักของวงอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็มาเอ็นดู เมตตาเอ็นดู ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ มาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้อีกเนาะสปอนเซอร์หลักรายใหญ่ ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ ผู้ผู้ร่วมสร้างทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ ขอให้มีแต่เฮงๆ ปังๆ ดังๆ พันล้านพันล้านเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงพันล้านพันล้านเป็นหยังแม่บัวจังบอกเรื่องนี้ กะที่จริงแม่บัวก็บ่ใครเว้าเรื่องอันดราม่าเรื่องหยังดอกแต่ว่าเรื่องนี้อดบ่ได้ เพราะว่าเห็นพ่อโจเพิ่นโพสต์ลงเนาะเพิ่นเอาคอมเมนต์มาโพสต์ลงใน Facebook อันมีคนเข้ามาเบิ่งมาว่าอยู่ดีบ่ว่าดีเนาะไปสร้างหนังว่าซั่นอย่าว่าพันล้านเถาะร้อยล้านก็ให้ได้เถาะว่าซั่นเป็นหยังพี่น้อง ทำไมไม่ไม่มองผ่านถ้าไม่ชอบก็มองผ่านเนาะบ่ต้องมาเว้าให้มัน บั่นทอนความรู้สึก เฮาก็ มองบรรยากาศมองความพลังบวกเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องมาร่วมมือร่วมใจกัน หนังของคนอีสานของภาคอีสานเนาะพี่น้อง หนังของหมอลำวงใหญ่ เพลงเพลงประกอบกะร้องนักร้องหลายๆคนกะ กำลังเริ่มกำลัง อัดเสียงเข้าห้องอัดกันตามลำดับกำไล่ๆเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตอนนี้หนังก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดต่ออัดเสียงใส่เสียงโน่นนั่นนี่ใส่ดนตรีเนาะขนาดเพลงเพชรชาวดินอีหลานี่ผู้ใดฟังเบิ่งกะขนคิงลุกพี่น้อง ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะคะวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ อย่าลืมพากันไปรวมพลังเนาะต้องใช้คำว่ารวมพลังเลยพี่น้อง รวมพลัง แฟนคลับ แฟนคลับทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ซอยกัน แฟนคลับของดาราหลายๆท่านซอยกัน ขนาดพ่อโจเพิ่นกะโพดขอบคุณพี่ดิวธีรพัฒน์ มาแสดงบ่เอาค่าตัวและมีมีน้ำซ้ำยังซอยโฆษณา เอาของกินของอยากมาฝากมาต้อน พี่น้องอยู่ในกองถ่ายเนาะคือจังพี่อีท พี่อีทไอ พี่อีทที่เพิ่นเป็นอันกินส้มตำนะแม่พี่อีทไอ พี่อีทอีสานพาสวบ มากองถ่ายยามได้กับเพิ่นก็เอาส้มตำเอาหยังมาตำเลี้ยงหมู่พอได้ พอได้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ในในไอกองถ่ายได้คอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอะไรที่มองแล้วเรายิ้มพี่น้อง มองแล้วยิ้มมองแล้วแบบ คือทุกคนรวมพลังกัน เอาสองคนก็ยังมีพลังสองอันนี้หลายหลายคนรวมพลังกันว่าแม่นเบิดภาคอีสานเอาโลดนักร้อง นักร้องหมอลำศิลปิน บ่ว่าสิเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ทั่วภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะหลายคักแม่บัวยังว่าสิไปยัดใส่จังใดเนาะสองสองชั่วโมงเศษๆบ่หนังเรื่องหนังประมาณโดยประมาณเนาะแต่ว่าก็ยังบ่คันฮู้ว่าจักจักนาทีหนัง จักชั่วโมงเนาะพี่น้อง เฮาก็รอเบิ่งรอชมกันแล้วก็รอลุ้นกัน ออกฉากใดออกทุกคนล่ะ เที่ยวนี้พ่อโจทำงานแบบยอมรับทำงานหนักมาก เหนื่อยมากแต่ก็มีความสุขดูท่าทางและมีความสุขเพราะว่า ทางวงอีหลาก็ดูแลเมื่อคืนขนาดไปลงเล่า ไม่ขาดพ่อโจนะปกติไปไปสถานที่อย่างสี่พ่อโจต้อง เป็นแม่ทัพนำทีมเนาะเที่ยวนี้น้องอุ๋งอิงนำทัพเองนะคะนำพี่ๆ ในวงไป เล่นในผับเมื่อคืนนี้ สุดยอดอีหลีค่ะ ขนาดอยู่ในแบบว่าวงวงนอก วงนอกเนี่ย ดนตรีก็ยังกระหึ่มกระม่วนกระซืนพี่น้อง ถ้าเขาไปอยู่ในบรรยากาศผับจังสั่นโอ้ย บ่ต้องห่วงเลยค่ะ บ่ต้องนั่งหรอกค่ะบ่ต้องเอาดอกเก้าอี้ยืนอย่างเดียวค่ะ ม่วนอย่างเดียว จวดอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังอกเป็นกำลังใจผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปซอยกัน เป็นกำลังใจกันเนาะ แต่ก็อย่าลืมวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นี้เพิ่นมีกลุ่มปิดเนาะ พร้อมโชว์ใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเข้ากทมด้วย นะ ผู้ใดบ่ได้ไปเบิงหน้างานอยู่ไกลกะ เข้ากลุ่มปิดนะคะ ทักข้อความไปได้ มันจะมีวันเหมากับ มันจะมีวันเหมากับหนึ่งวัน หนึ่งวันน่าจะถ้าจะไม่ผิด ร้อยยี่สิบเก้า บาท อยากดูวันไหนก็กดเข้าไปเบิงไปจองคิวเนาะคะเนาะ ไปจองไปกดเข้าไปเบิงหรือจะเหมาเหมาก็มีราคาเหมาเนาะคะเนาะ ทักเข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็แอดมินก็จะตอบเข้ามานะคะ เบิงได้ตลอดชีพพี่น้องแม่บัวนี่อยากเบิงเมื่อใดก็กดเข้าไปเบิงเพราะว่าแม่บัวเหมาไว้หลายคักรอบ แม่บัวจองไว้ จองตั้ง โควิดเนี่ยบ่พลาดจักนัดพี่น้อง พออันพอมาเป็นอันอันนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้เฮ็ดกลุ่มปิดเท่าใดนอกจากสิมีดารารับเชิญเดือนละครั้งหรือสองเดือนสามเดือนครั้งเนาะ พี่น้องก็ไปเบิ่งกันได้ กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เหมาเหมาก็มีราคา แต่ผู้ใดสะดวกเป็นมือก็เบิ่งเป็นมือผู้ใดสะดวกเหมาก็เหมาไว้โลดค่ะ เป็นบุญเป็นงานเป็นหยังก็อยากหมู่พวกมาเฮือนมาซานอยากเปิดก็เปิด ออกโทรทัศน์ได้เบิ่งบึมบึมพุ่นละค่ะซ้ำจัง คอนเสิร์ตหมอลำวงหนึ่งพุ่นละค่ะ แล้วก็สนุกด้วยเวลากลุ่มปิดเขาก็จะมีโชว์พิเศษ เนี่ยแม่บัวกะลุ้นอยู่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะเปลี่ยนเพลงอะไรอีก เพราะว่านางนางจะไม่มีในจะไม่ค่อยใช้เพลงซ้ำนางจะมีเพลงใหม่ ๆ มาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็รออยู่วันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบนี้นะคะ แต่ว่าแม่บัวสิไปยี่สิบแปดค่ะ สนามภูปะเตมี ย้ายจากมินบุรีมาทูปะเตมีนะคะ จังใดเฮากะไปพบไปพ้อกัน ผู้ใดเห็นแม่บัวหน้าเวทีกะทักทายเด้อเด้อค่ะเด้อแม่บัวบ่กล้าทักกะทัก แม่บัวก่อนแน่ ทักทายสวัสดีกันได้ค่ะพ้อกันใจเดียวกันหัวใจเดียวกัน ไปเจอกันหน้าเวทีหมอลำ ทักทายกันได้ ไปพ้อกันไปม่วนไปซืนเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปใกล้หมองใดไปหมองนั้นผู้ใดบ่ใกล้ก็เข้ากลุ่มปิดนะคะ วันไหนไม่มีกลุ่มปิดก็จะมีคนไลฟ์มีแอดมินไลฟ์ให้ดูนะคะ จังใดกะ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะคะแม่บัวฝากช่องน้อยๆของแม่บัวในเด้อชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ จังใดกะกดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ช่องน้อยๆของแม่บัวในเด้อค่ะเด้อ หาให้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ จะได้ไป หาคลิปใหม่ๆไปหาเรื่องมัสเลสวนเสเฮฮากับพี่น้องเนาะจังใดกะสวัสดีเด้อค่ะเด้อชัยเดอะบัว JO ทู Official สวัสดีจ้า